ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ ผ้าทอมือ ทอแน่น ทอหนา ทอละเอียด ตัวนี้ก็เป็นมัดไหม ไหมหม่อน เป็นไหมหม่อนสีชมพู เป็นไหมหม่อนสีชมพูผืนใหญ่ๆ ยาว 1 เมตร กว้างเมตร 80 หับไทลื้อใหญ่ๆ สวยๆ สีชมพู เป็นไหมหม่อนนาคคู่ นาคเฝ้าทรัพย์ ยาว 1 เมตร กว้างเมตร 80 ผ้าสวยผ้างาม ผ้าทออย่างดี ทอแน่น ทอหนา ทอละเอียด ปูกาวให้เรียบร้อย ไม่ยืด ไม่ย้วย ไม่ระคายเคือง ตัดเสื้อ ตัดกางเกง ตัดกระโปรง ตัดชุดได้ ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ สวยมากๆ เป็นไหมหม่อนทั้งผืนเลย พารา 580 บ่แม่น 550 เลขประจำตัว
เลขประจำตัว 48 พารา 550 ผ้าสวยผ้างาม
ผ้าสวยๆ ผ้างามๆ ผ้าทออย่างดี